บ้านญาติมิตรวงศาหาแนวกินแนวท่านคำขึ้นบ่ยืนยังบ่ไม่อยากหาไว้ หาไว้ปัจจัยท่านทอดพี่น้องมาหวมเต้ายังไงเพิ่นกิน เอาละทางคณะเจ้าภาพศรัทธาพี่น้องบ้านเฮากรรมการสุกรรมสุไฟสิเป็นบุญใหญ่ในครั้งนี้สลองโบสถ์สลองศาลาของเฮาเล่าดีใจหลายเล่าก็เป็นดินดินคบขัวขัวหาเนอแม่เนาะปองหวานยาท่านั่งหมากผู้ของเขียวเทิงของหวานของเปียวให้หาอามาคบสู่พ้องเขาต้มสักคู่ไว้ตักบาทจาดน้ำขั้นหวังให้ทรงถึงเต้าก็แล้วก็โซเรื่องแนวงั้นเหตุจังไหนเนาะบุญเทือนี่คนจังคอยสีมาหลายจังสิมีคนงั้นนั่งน้ำจนแจ้งพะนะว่าผู้ลังคนก็ว่าเอาหนังโลดเป็นหยังพะนะไว้บ่มักทอหมอลำมันบ่ได้ฟ้อนว่าสันว่าอีแม่ละว่าเนาะแม่เนาะผู้ลังคนโตแย่งว่าเบื้องหนังไล่ตาหากสีออกเบาเพื่อนนางนั้นบักลามีแต่ขาลบกัน ฮอดหมอแค้นบ่แม่หมอแค้นก็ได้บักลามาอีแม่เฮาบ่ขี้ที่ดอก เออรับรองว่านมบ่ต้นข้างหนึงก็เลี้ยวกันได้ทุกกรรมสู่ไฟ เอาละขันว่านางเอกนั่นก็ให้แต่เขากัดน้อยผู้ใส่มาลัดกอดข้อดมแกมฝูงผู้ฟังทั้งไตนั่นเห็นเขากอดจูบซุ่มผู้สาวเบาสวยคันตาหน่อยสิ่งใส่กันกับบ่แม่นบ้านเฮาดอกแม่เลี้ยงนี่อยู่ทางบ้านหมอลำไฟไส้ผุละบ้านหมอลำไฟไส้เสร็จแล้วอีแม่เบิ้งหนังไปเบิ้งหนังมาเห็นเขาเฮ็ดจังสั้นก็เลียนแบบน้ำเขาแสดงไปหลายที่นะก็มีคนน้อยคนน้อยเขาแสดงนางเลี้ยงนางเลี้ยงเงินแสนเงินหมื่นตัวแสดงอยู่บ้านเอาคนน้อยแข็งเขาเอาคนน้อยแข็งเขา เอาละผู้บ่าวไพ่บุญอีพออีเมเหตุมันเป็นหลายจังสั้นผู้เฒ่าจังคอยมักล่ำก่อนเนาะแม่เนาะ มีบทอ่อนซ้อนมันมีตลอดที่พอบ่ล่ำก่อนซ้อนไว้ไรอันพันเหลืองข่าวการบ้านข่าวการเมืองอยากฟังยังก็ได้แล้วแต่ผู้ฟังเป็นหรืออยากฟังนิทานเลียงได้ลุงป้าหรือศรัทธาทั้งนั้นอยากฟังยังบุญบาปนรกไผ่ผู้ตั้งไผ่สั่งบ่สวรรค์หรือนั้นแล้วหรือนั้นแล้วละว่าทางกำนันกำนันละสิมากแนวใดตามวันเล่าหรือไทยอยู่ใส่ข้าวกี่จนนั่นเด้อจนนั่นเด้อละว่าถึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเฮาอยู่กับสิเว้าให้ฮู้จนแจ้งส่วนเอาจนแจ้งส่วน เอาอันนี้เข้าใจกันดีแล้วแล้วแม่อีพ่ออีแม่บ้านเฮาเข้าใจดีกันแล้วบ่เขียวบ่ขอดลูกเต้าแล้วแต่สิผ้ามวนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มอยากขอฟังเพลงเออมากผัวเขาแมนอยู่แม่หมอลำเพ็ญสีเสียงเสน่ห์ตัวจริงเสียงจริงขอบคุณค่ะโอ้ยแม่อยากสอยตี เอาบักลามารับหน้าที่สอยให้แม่ฟังสะก่อน สอยอีแม่เราอยากฟังสอยกับเดาเด้อ
โอ้บ้านเฮาฟังซอยเป็นยุติแม่ เออแต่ว่าเมื่อนี้มันสถานที่มันที่บ่เหมาะสมในจักหน่อยเนาะครับ แมนมันอยู่ในวัดในว่า เออเพิ่นบ่ให้เว้าแนวบ่ดีเด้อครับ อันเรื่องนี้เรื่องแตกนี่บ่ต้อง เอาเพิ่นว่านกแต่แต่กับบินขวมต้นบักนาวพะนะแม่ นั่นผมได้ยินซุ่มผู้สาวเพิ่นเถียงกันกับน้องซั่นเนี่ยบัดนี้ ทางบ้านหมอลำไพบูลย์พุ่นละบ่แม่นบ้านเฮาดอก เออเพิ่นเถียงกันกับน้องจักพองดาพองห้องกับอีปอบบักผีพะนะ จักว่าให้ว่าดีเฮ็ดหน้าบูดยุบโค อยู่ ยามมันเว้ากับสู้กับเทิงจ่าเทิงจ่าซั่นนี่ ยามพอใส่ไปหน้าแล้วบัดว่ามันยากพะนะเออแล้วว่ามันลำบากไปลุยน้ำลุยตุ่ม เดือนนี้ก็ฮ้อนเพราะปันสิเป็นลมฮ้อนกระเดียกระดอ ตู้ข่อยบ่ไปดอกอีพอ ตู้ข่อยบ่สิไปหาขายตุ่ม เฮ้ยในใจเป็นก็ว่าสิขายโตจนทางพุ่นละทางดูไบพุ่นละมันจะมีเงิน เออในใจลูกก็ว่าสิโสไปเป็นกะหรี่นั่นล่ะพะนะ เออว่าสิไปนอนเนี่ยเขาตีอยู่จักสามเดือนสี่เดือนสิเนี่ย ก็จะได้เงินมาเฮ็ดเงี้ยอยู่ดอกอีพอจักแปดหมื่นเก้าหมื่นพะนะอันนี้ก็ลูกที่ไปเฮ็ดงานแนวอื่นนั่นแหละทุกข่อยไปบ่พ่อปีดอกเออลูกนี่ว่ามันดีได้ไปหาขายหีขายแตก เพราะว่ามันเป็นงานที่บ่ได้ตากแดดหนากำหนาดำซะนี่แต่เราเมื่อไปกำหำพวกมันยัดซึ เจ้าเสียวหลังไงเพิ่นได้ละเฮียนพะนะ หลังสำลงเลี้ยนพุ่นก็ได้ตัว อีพ่อ เออจะไปบ่หอหนา
ข่อยสิไหวบ่ล่ะ บ่แม่นเพิ่นว่าสิพาไปดูไบน่ะแม่แม่แต่ว่าอยู่เมืองไทยเฮากับพ่อซะเปียงกับแพง
เออรุ่นนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าก็สิจ่ายเครื่องคา
กันใจเครื่องคาก็ให้ข่อยล่ำอยู่บ้านซะทอไป เออ เอาอันนี้ก็ว่าสอยเนาะแม่เนาะเข้าใจกันดีแล้วลูกเต้าถือว่ามาฝากเนื้อฝากโตฝากซื้อฝากเสียงข้างแหลกแหกบาทเนาะแม่เนาะบาทนี้อันไว้มาหาบ่าวหมอลำเข้าใจกันดีกับพ่อกับแม่พี่น้องชาวบ้านป่าตองของเฮาไปเป็นทีเรียบร้อย บาโดนๆเจอกันเที่ยนึงตกตะลึงก็สวยแท้งามแท้แต่ก่อนทั้งดำทั้งแหล่เดี๋ยวนี้ใครเนี่ยก็ทั้งแหล่ทั้งดำโอ้ทั้งขาวบ่ได้เออเศร้าแหล่เศร้าดำ อะเกี่ยวฝากหักฝากเพ่งเกี่ยวไปหาไอ้พอใช่นาดเกี่ยวไปหาพอนายกผู้บ่าวบ้านป้าตองของสุผู้สุคนให้เจ้าเป็นตัวแทนผู้บ่าวบ้านเฮาเด้อไฟก็สิเป็นตัวแทนผู้สาวที่มาฟังลองฟังล่ำจากหนองบัวลำพูจากป้าตองของเฮานี่ล่ะ ขันหมอลำเพ็ญสีใบถือกมองไหนหมอลำไพบุญกับแปลว่ามีแห้งน้ำกันเด้อผู้สาวหน้าเวทีเด้อ เอาอีหลีติ ห่วย เอาละ มันเป็นตะยานโพด ฟังเอาเด้อเอาเด้อกะฟังเด้อเกี่ยวฟังเด้อเกี่ยวใจเดียวเกี่ยวย่อยไปเด้อคนเลยไปเด้อคนเลยเกี่ยวสลับกับซอยฟังแล้วอร่อยหูมานั่นเด้อมานั่นเด้อละพอพอยอสู้ยอสู้ละสู้เพิ่นผัวเขานั่งมัวเมาลงเมื่อยมึนยืนเกิดเกินที่เด้อข้าวเด้อสตินั่งตั้งบ่เตียงมาเด้อพี่มาเด้อพี่ไม่เห็นสีกำใจอยากแค่สอนดงดีพี่เจ้านี้เจ้านี้หรือสิตีว่าเก ว่าเกลูกเกเลบ่แลเหลียวผู้เขียวใบมันบ่ล้ำใจมาหนอมหรือว่าจอมใจเจ้าบ่ไม้เตียงเฮียงหวมเด้อคุณพี่เด้อคุณพี่เสขอรวมรักไว้ใช้กูผู้ดี ปีลีแก้มไอปีลีปีลีแก้มไอปีลีซ้ำนี้สิบ่แลเลี้ยวซ้ำนี้สิบ่แลเลี้ยวสิบ่ไม้กลมเจ้าสันบ่แก้มปืนเวินปืนเวินแก้มไอปืนเวินปืนเวินแก้มไอปืนเวินน้องเอิญเป็นยังบ่เลี้ยวน้องเอิญเป็นยังบ่เลี้ยวเจ้าสินอนคนเดียวสันบ่แก้มอำทำหมอลำสิบ่อยากได้หมอลำสิบ่อยากได้ไปเป็นน่ะสะใภ้แม่เจ้าลองดูพอลองใจหนูเถิดพ่อบัวบานเย็นเห็นใจน้องก็มองมือเดินใส่เห็นใจน้องมองมือเดินใส่ละพ่อเทียมเกิดกับพ่อน้อยสำนางพ่อดอกตังหอมดอกกันนิกาพัวดอกตังหอมดอกกันนิกาดอกบุพาลำดวนน่ากินชวนชมชื่นพอคืนกินได้ไปคือกับเต็มหลอด ดอกนั้นเด้นั่นเด้บอกว่าจอดแก้วจอยชาวบ้านบ่เห็นเห็นนางนองนางนองบ่เป็นเบาหลินหลินเบาเล่นหลินเด้อขอฝากว่าไม่มีดเอานั่นเด้อ่อยตีละผู้พันกอมกระเป็นก่อนผู้นอนนำไอ้นอนนำไอ้ละผู้นอนนำไอ้มีเมียแล้วไป โสดหรือมีเมียเจ้านี่
โสดเสมอล่ะเพ็ญศรีโสดเสมอ
เว้าในวัดเด้อโสดตอนออกจากบ้านบ่นี่ ผู้สาวคือต่อยอยู่ในเนาะแม่เนาะเออขันโสดเพิ่นบอกให้ข่อยติดต่อเจ้าอยู่เพิ่นว่ามักเบ้ารุ่นน้องซะเด้เดี๋ยวนี้ ผู้นอนน้ำไม้น้ำไม้เมียหลังของพี่ถึงเด้อพี่ละสิมีหมื่นตุสินำอากาผาฟันหากนั้นเหลียวมีสิ่งกีดกันสิฟันต่อรอโรดเอานั่นเดียวนั่นแล้วไอ้จดละขรองจากสิยอมลงได้บ่สมใจซาแล้วบ่หวังของมันไงสงครามเด้สงครามเด้สงครามหยาดผู้ชายไอ้คนซาตึง ซาตึงซาแล้วจังสิหนี้เจ้าสิตีสิตามไปส่งเจ้าสิตีละสิตามไปส่งปลอดโปร่งบางใบให้ในอุราปลอดโปร่งบางใบให้ในอุราหรือว่าพันไรยาของพี่จะเสียใจ ก็เป็นเพื่อนร่วมทางสิได้ไหม ก็เป็นเพื่อนร่วมทางสิได้ไหมหรือคุณพี่จะเสียใจเมื่อไปเห็นหน้าแฟนรักแน่กะรักแท้ใจจงรักแน่รักแท้ใจจงถ้าคุณพี่ตกลงอะตกลงตกลงบ่ ตกลงฉันจะไปส่งเธอรับรักบ้างไหมจะไปส่งรับรักบ้างไหมจะไปส่งคิ้วกงละให้จงปราณีคิ้วกงละให้จงปราณีถ้าคุณพี่เห็นดีขอให้จงบอกมาภาษาเกี่ยวภาษาเกี่ยวกับไทยเล่าซับในพิษจังหวะบ้านแต่มาลงป้อนย้อนแขนมาลงป้อนย้อนแขน กล่องอยู่ทางพี่คอยหันผิด
ก็หันหน้าใช้กล้องมาลามัน
อ่ากล่องอยู่ทางพวก เอาแล้วล่ะล่ะแล้วพอดี อาเสร็จสิ้นไปแล้วอีพอยแม่การไหวอ่อยอคู่แบบเก่าสมัยปู่ตายาเฒ่าโบราณเขาเก่าหลังตั้งแต่กี้ลำแบบสุดเสน่ห์มีแต่ลำใส่แค้นกับวอดกันเต็มที่สู้มือนี่เหตุดนตรีเขามาใส่ไปตามยุคตามสมัยหมอลำก่อนมาหอดแล้วประยุกต์นั่นกับมอนดีหาบดีสะอานอวยสวยขิงหาบ่องปงลงจะว่าสะกอนลูกไส้หลาเอาจวด ใกล้แล้วใกล้สิเด่นใส่ดนตรีแล้วอีแม่โอ๊ตเอาคาขอมือเด้อน้อยๆต้อนผู้เฒ่ายกแรกแหกบานใส่กระตาหมากใส่ถงใส่ไทยไป พ่อคือหอดหมอลำเพ็ญศรีกับหมอลำไพบูลย์ เอาฮันนี่อันนี้ละพวกเอาซ้ำนั่นสาก่อนนอลุงจงก่อนหลังละผู้ฟังมันยืนที่เดินไปหนาหาก่อนมาว่าเดินไปหนาหาก่อนมาว่าเอาละนะ